เสียบหม้อ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามากะ ดื่มน้ำสักแก้วก่อนนะคะ ก่อนที่เฮาสิจะหุงเนาะค่ะเนาะ หุงข้าวเช้านะคะบ่ได้นึ่งข้าวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเฮาสิไปหุงข้าวกันนะคะ ทุกคน จ้า เอาเสร็จ พ่อใหญ่ส่งกาแฟไว้ให้ ก่อนที่สิทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮากะ มากินกาแฟกันเสียก่อนนะคะ <laughs> กินน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาดื่มน้ำลงไปแล้วบัดนี้เฮาหุงข้าวเสร็จเฮาก็สิมากินกาแฟเนาะค่ะ หลังจากกินกันเช้ามาต้องดื่ม หนึ่งแก้วก่อนที่เราจะ หุงข้าวหรือทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะน้ำดื่มเพื่อสุขภาพด้วยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะนี่ พอกินเสร็จแล้วบัดนี้เฮากะสิมาหุงข้าวกันค่ะนี่ค่ะ เอาข้าวใส่หม้อนะคะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามากะ ดื่มน้ำสักแก้วก่อนนะคะ ก่อนที่เฮาสิ มากินกาแฟกันเสียก่อนนะคะ <laughs> กินน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาดื่มน้ำลงไปแล้วบัดนี้เฮาหุงข้าวเสร็จเฮาก็สิมากินกาแฟเนาะค่ะ หลังจากกินกับหุงข้าวเนาะค่ะทำกับข้าวนะคะนี่ ไฟมืดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยแจ้งเนาะค่ะเนาะ ไฟหลอดเดียวหลอดน้อยๆค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบเตยนะคะตื่น สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามากะ ดื่มน้ำสักแก้วก่อนนะคะ ก่อนที่เฮาสิ เป็นน้ำใบเตยค่ะ ต้มน้ำใบเตยไว้ แล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ เย็นๆชื่นใจเนาะค่ะตื่นขึ้นมาเฮาก็ดื่มสักแก้วหนึ่งเพื่อสุขภาพนะคะ บ่ให้แม่เนาะค่ะเนาะ แม่ก็อยู่ผู้เดียวดอกค่ะ แต่บ่มีพ่อดอกแต่ว่าต้องไปส่งทุกวันเนาะค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะส่งตอนเช้าแล้วเพิ่นก็สิกินเที่ยงนะคะ เป็นน้ำใบเตยค่ะ ต้มน้ำใบเตยไว้ แล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะเย็น จะหุงเนาะค่ะเนาะ หุงข้าวเช้านะคะบ่ได้นึ่งข้าวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเฮาสิไปหุงข้าวกันนะคะ ทุกคน จ้า มากินกาแฟกันเสียก่อนนะคะ <laughs> กินน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาดื่มน้ำลงไปแล้วบัดนี้เฮาหุงข้าวเสร็จเฮาก็สิมากินกาแฟเนาะค่ะหลังจากกินกา เป็นน้ำใบเตยค่ะ ต้มน้ำใบเตยไว้ แล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ เย็นได้กินกาแฟ กินกาแฟเสร็จหุงข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำกับข้าวให้พ่อ <laughs> เตรียมหุงข้าวนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะทุกคนจ๋าขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้จบนะคะ เป็นคลิปยาว3 นาทีนะคะ ทุกคนขอเลยจ้า มากินกาแฟกันเสียก่อนนะคะ <laughs> กินน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาดื่มน้ำลงไปแล้วบัดนี้เฮาหุงข้าวเสร็จเฮาก็สิมากินกาแฟเนาะค่ะหลังจากกินกาแฟจะหุงเนาะค่ะเนาะ หุงข้าวเช้านะคะบ่ได้นึ่งข้าวเนาะค่ะมื้อนี้เนาะเฮาสิไปหุงข้าวกันนะคะ ทุกคน จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ เลยจ้า คือเนาะขาดน้ำตื่นเช้ามาเฮาก็มาเติมพลังเฮาเนาะค่ะเนาะพลังเลือดเฮานะคะ เสียบหม้อ เฮามาหุงข้าวจ้ามื้อนี้จ้า พร้อมที่ได้กินกาแฟกินกาแฟเสร็จหุงข้าวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำกับข้าวให้พ่อ กาแฟเสร็จเฮาก็จะทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะให้พ่อให้แม่เฮานะคะ ทุกคนตื่นเช้ามาแม่นั่นก็สิหน้าที่ของแม่นั่นก็สิทำอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะกินน้ำให้แม่เนาะค่ะเนาะ แม่ก็อยู่ผู้เดียวดอกค่ะแต่บ่มีพ่อดอกแต่ว่าต้องไปส่งทุกวันเนาะค่ะตอนเช้าเนาะค่ะเนาะส่งตอนเช้าแล้วเพิ่นก็สิกินเที่ยงนะคะ มากินกาแฟกันเสียก่อนนะคะ <laughs> กินน้ำลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาดื่มน้ำลงไปแล้วบัดนี้เฮาหุงข้าวเสร็จเฮาก็สิมากินกาแฟเนาะค่ะหลังจากกินกาแฟเสร็จแล้วค่ะนี่ พอกินเสร็จแล้วบัดนี้เฮาก็สิมาหุงข้าวกันค่ะนี่ค่ะ เอาข้าวใส่หม้อนะคะ <laughs> เตรียมหุงข้าวนะคะ เอาเสร็จ พ่อใหญ่ส่งกาแฟไว้ให้ ก่อนที่สิทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮากะ หุงข้าวเนาะค่ะทำกับข้าวนะคะนี่ไฟมืดจักหน่อยเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยแจ้งเนาะค่ะเนาะ ไฟหลอดเดียวหลอดน้อยๆค่ะอันนี้เป็นน้ำใบเตยนะคะตื่น เสร็จแล้วค่ะนี่ พอกินเสร็จแล้วบัดนี้เฮากะสิมาหุงข้าวกันค่ะนี่ค่ะ เอาข้าวใส่หม้อนะคะเอาเสร็จ พ่อใหญ่ส่งกาแฟไว้ให้ ก่อนที่สิทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ เฮากะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามากะ ดื่มน้ำสักแก้วก่อนนะคะก่อนที่เฮาสิค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะทุกคนจ้าขอบคุณหลายๆนะคะที่มารับชมนะคะขอบคุณนะคะที่ดูคลิปให้จบนะคะเป็นคลิปยาว3 นาทีนะคะทุกคนขอเลยจ้า เฮามาหุงข้าวจ้ามื้อนี้จ้า พร้อมที่ เป็นน้ำใบเตยค่ะต้มน้ำใบเตยไว้แล้วก็ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ เสียบหม้อ <laughs> เตรียมหุงข้าวนะคะ คือเนาะขาดน้ำตื่นเช้ามาเฮาก็มาเติมพลังเฮาเนาะค่ะเนาะพลังเลือดเฮานะคะ วันนี้มาดื่มกาแฟกันนะคะเพื่อสุขภาพจ้า เพื่อเปิดสมองให้โปร่งนะคะเพื่อจะทำกับข้าวอร่อยนะคะ <laughs> เตรียมหุงข้าวนะคะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้ามากะ ดื่มน้ำสักแก้วก่อนนะคะ ก่อนที่เฮาสิกาแฟเสร็จเฮาก็จะทำกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อให้แม่เฮานะคะ ทุกคน ตื่นเช้ามาแม่นั่นก็สิหน้าที่ของแม่นั่นก็สิทำอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะค่ะเนาะ กินน้ำ เฮามาหุงข้าวจ้า มื้อนี้จ้า พร้อมที่หุงข้าวเนาะค่ะ ทำกับข้าวนะคะ นี่ ไฟมืดจักหน่อยเด้อค่ะ เด้อ บ่ค่อยแจ้งเนาะค่ะเนาะ ไฟหลอดเดียว หลอดน้อยๆค่ะ อันนี้เป็นน้ำใบเตยนะคะ ตื่นให้แม่เนาะค่ะเนาะ แม่ก็อยู่ผู้เดียวดอกค่ะ แต่บ่มีพ่อดอก แต่ว่าต้องไปส่งทุกวันเนาะค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ ส่งตอนเช้าแล้วเพิ่นก็สิกินเที่ยง